สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่ด่านช่องเม็กค่ะ ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราจะมาที่บริเวณหน้าด่านนะคะ ตลาดหน้าด่านช่องเม็กนะคะ เราจะไม่ข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะคะ ท่านใดมีความประสงค์จะข้ามไปฝั่งประเทศลาวก็สามารถมาทำเรื่องขอผ่านผ่านชั่วคราวนะคะ ได้ที่ด่านช่องเม็กนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะถึงถึงหกโมงเย็นนะคะ มีความประสงค์จะข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะคะ ก็สามารถมาทำเรื่องติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ มีบริการค่าผ่านด่านนะคะ เป็นบัตรชั่วคราวนะคะ ข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ข้ามฝั่งนะคะ เราจะมาอยู่บริเวณฝั่งไทยค่ะนะคะ ดูอยู่ฝั่งไทยนะคะ เพราะว่าสินค้าจากประเทศลาวนะคะ มาขายที่ฝั่งไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องข้ามไปที่ฝั่งลาวก็ได้นะคะ อยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ ซึ่งวันนี้จะพามาชมตลาดหน้าด่านช่องเม็กนะคะ ซึ่งสินค้าที่มาจากประเทศลาวนะคะ พี่น้องชาวลาวเพิ่นจะนำมาขายอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ พี่น้องฝั่งลาวจะนำสินค้าพวกพืชผักผลไม้อาหารการกินเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเอามาขายที่ฝั่งไทยนะคะ อยู่บริเวณหน้าด่านช่องเม็กหรือว่าตลาดหน้าด่านช่องเม็กนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างเหมือนกับฝั่งประเทศลาวเลยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากอยากจะข้ามฝั่งก็สามารถที่จะมาซื้อมาหาได้ที่ตลาดนะคะ ตลาดหน้าด่านนะคะ สินค้าก็มีเหมือนที่ที่ฝั่งฝั่งลาวเลยนะคะ มีเหมือนกันทุกอย่างค่ะ มีสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ มีเสื้อผ้าอาหารผักผลไม้นะคะ ส่วนมากก็เป็นพี่น้องจากประเทศลาวนะคะ ที่เอามาขายที่ฝั่งไทยนะคะ พี่น้องจากประเทศฝั่งลาวเพิ่นเอามาขายอยู่อยู่ฝั่งไทยนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราไม่อยากจะไม่อยากจะข้ามฝั่งก็สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอย มาซื้อหาสินค้าที่ฝั่งเมืองไทยได้ก็สะดวกสบายค่ะนะคะ จอดรถเสร็จปุ๊บก็มาลงช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ที่ฝั่งประเทศไทยหน้าด่านนะคะ มาแต่วันนี้นะคะคนจะน้อยนะคะ ถ้าวันธรรมดาคนจะน้อยแต่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะ เป็นสินค้ามาจากประเทศลาวนะคะ ก็มีพวกผักผลไม้สินค้าเบ็ดเตล็ดอาหารการกินนะคะ ท่านใดสนใจก็แวะได้นะคะ แวะมาชมมาช้อปปิ้งมาดูสินค้ามาดูอาหารฝั่งจากประเทศลาวได้นะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ ตลาดหน้าด่านนะคะ ผักผลไม้ต่างๆนะคะ ก็ มีเยอะค่ะ มีให้เลือกสรรเยอะ ที่นี่นะคะเป็น signature เลยนะคะ ก็คือปูภูเขาค่ะ ปูภูเขานะคะ แล้วก็มีหอยหวานนะคะ แล้วก็จะมีพวกเขียดย่างเป็นอาหารจากฝั่งลาวนะคะ มีกระเทียมป่าหอยหวาน ปูภูเขานะคะ ปูภูเขาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นเอามานึ่งมาต้มนะคะ ปูภูเขาตัวสดๆจะเป็นสินค้ามาจากฝั่งลาวนะคะ มีกระเทียมป่ามีเขียดย่าง มีมะขามป้อม มีสารพัดค่ะ บ่ต้องข้ามไปฝั่งลาวก็ได้นะคะ มาอยู่ที่ฝั่งไทยก็มีขายคือกันค่ะ มีทุกอย่างคือกันนะคะ ก็มาเยี่ยมได้นะคะ มาแวะซื้อได้